สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับใครๆก็เข้าครัวครับผมวันนี้ผมจะทำเฟรนช์โทสต์นะครับเมนูสุดโปรดของคุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับอันนี้เป็นเฟรนช์โทสต์สูตรโฮมเมดทำง่ายๆกินเองที่บ้านอร่อยมากมาดูส่วนผสมกันเลยโอเคครับอย่างแรกเฟรนช์โทสต์ก็ต้องมีขนมปังแต่ขนมปังเนี่ยกลับไม่ใช่ขนมปังฝรั่งเศสนะครับเป็นขนมปังอังกฤษนะครับ loaf มันจะใหญ่ๆตัดตามขวางมันจะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับคุณผู้ชมเราเลือกขนมปังชิ้นใหญ่ๆหรือจะใช้แบบขนมปังทั่วๆไปที่ซื้อตาม เซเว่นธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ให้มันใหญ่นิดนึงชิ้นมันจะได้ดูแบบ ว่า กินของหวานอย่างจริงจังนะครับต่อมาเป็นไข่คุณผู้ชมไข่อันนี้นะครับเป็นไข่เต็มลูกเลยผมตีให้แตกแล้วก็ตีให้รวมกันอย่างประมาณฟองครึ่งนะฮะ อันนี้ผมไม่ซีเรียสมากเอาให้มันพอประมาณเหมือนเราจะเอามาชุบอะครับ นะครับแล้วก็เราก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับมีน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีวานิลาอีกนิดหน่อยนะอันนี้ประมาณ1ช้อนชาครับผมโอเควิธีทำง่ายมากๆมาดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะครับผมเอาวานิลาเทลงในไข่เลย หมดเลยคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็คนๆมาหน่อย ไข่เราจะมีกลิ่นวานิลานะครับเสร็จเรียบร้อยมันจะไปยากอะไร ชุบอย่างนี้คุณผู้ชม ผมชอบภาชนะอันนี้จังเลย work มากคุณผู้ชมชุบสองด้านปึ๊บ เสร็จแล้วปึ๊บแช่ไปก่อนให้มันซับตอนนี้ เตาจริงผม warm ไปแล้วนะครับอันนี้ผมหรี่ลงไป โอเคตอนนี้ให้ ขนมปังของเรา ดูดซับไข่กลิ่นวานิลา ให้เรียบร้อยนะครับ ปล่อยไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมทีนี้ผมเอาเนยลงกระทะเลยครับ ร่อนไปเลยให้ละลาย ตอนนี้กระทะเราเริ่มร้อนมากแล้วผมยกออกมาก่อน ละลายเนยของเราก่อนครับ เนยจะให้ทั้งความหอมแล้วก็ความหล่อลื่นให้กับเจ้า toast เฟรนช์โทสต์ของเรานะฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆเฟรนช์โทสต์เนี่ยมันถือกำเนิดมาจาก ผมจำรายละเอียดไม่ได้นะแต่ว่า storyline คร่าวๆมันประมาณว่า มันมีกลาง ดึกคืนหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาหิวมากแล้วเขาก็ไปขอให้แม่เขา ทำอะไรให้กินหน่อยคือถ้าพูดกันเอาตรงๆก็คือมันเป็นของเหลือครับ <laughs> ในครัวไม่เหลืออะไรแล้วครับมีแต่ขนมปังนะครับแล้วก็มีไข่เขาอยากจะกินยังไงให้มันอิ่มดีแล้วก็เลยเอาขนมปังมาชุบกับไข่แล้วก็เอามา จี่บนกระทะอย่างเงี้ยครับ โอเคได้แล้วทีนี้ เราเอา ขนมปังชุบไข่เรา ลงเลยคุณผู้ชม เร่งไฟได้เลย ดูไปดูมาก็เหมือน ชะอมทอดเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> บ้านเขามันไม่มีชะอมไงบ้านเรามีชะอมก็ชะอมทอดเขาก็เอาขนมปังมาชุบทอด ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ ความหอมมันของเจ้า French Toast เนี่ยนะครับตัวแปรก็คือเนยด้วยส่วนหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบให้มันดู high class นิดนึงก็เลือกใช้เนยดีๆก้อนละประมาณ180ก็ว่ากันไปแต่มันหอมจริงๆนะพวกนั้นมันแพงมากครับแต่ว่า มันหอมแบบที่ว่าเนยก้อนละ ถูกๆเทียบไม่ได้นะครับผมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องราคาแต่ผมว่าผมจะมาเน้นเรื่องคุณภาพให้คุณผู้ชมฟังว่า จริงๆแล้ว แบบไหนใช้เพื่ออะไรบางครั้งส่วนผสมเครื่องปรุงที่ดีเอ๊ะทำไมมันต้องแพงด้วยก็ต้องเข้าใจเรื่องค่าขนส่งอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ถามว่าเอ๊ะถ้าเราจ่ายแพงแล้วเราได้อะไรตรงนี้มีคำตอบ โอเค อีกนิดนึงนี่คือเบิร์นแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมให้มัน เกือบๆไปหน่อย โอเค โอเคครับ ปุ๊ลงมันนี้ โอเคจัดไปทีนี้ผม เสิร์ฟเจ้า toast ลงบนจานเลยเห็นไหมขนมปังชุบไข่เป็นชะอมเลยคุณผู้ชม แล้วก็ผมจะโรยน้ำตาลรอบๆนิดนึง อันนี้มันเป็นแบบสูตรดั้งเดิมแบบดิบๆเลยนะหลังๆนี่ผมเชื่อว่าที่คนไทยเรารู้จัก French Toast ที่กินกันอร่อยๆเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบพวก ญี่ปุ่นแล้วอ่ะเพราะญี่ปุ่นเขาก็รับวัฒนธรรมมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เอามา ดัดแปลงให้เข้ากับเขาอีกทีหนึ่ง อันนี้ในแบบของผมคุณผู้ชมดูนะ ผมโรยให้เยอะๆเลย นะแล้วผมก็จะใช้ อาวุธที่ผมชอบมากๆที่ผมใช้มาตลอดคุณผู้ชมก็คงจะพอจำได้ เล่นกับไฟกันหน่อยคุณผู้ชม พ่นเลย ให้น้ำตาลมัน ละลายนิดนึงให้มันห่างๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมถ้าใกล้ๆมันก็จะ ไหม้เข้าไปในเนื้อ น้ำผึ้งคุณผู้ชม โรยน้ำผึ้งด้วย นี่ อันนี้เป็นน้ำผึ้งเดือน5นะฮะเหนียวหนืดเลย ปล่อยลงดื้อๆเลยว้าวคุณผู้ชม เราทำอาหารเราต้องสนุกนะครับจริงจังไปก็ไม่ดี นี่แน่ ขยี้เลยนะให้น้ำผึ้งเราเคลือบน้ำตาลไหม้ที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งจริงๆน้ำตาลมันก็ไม่ได้ไหม้อะไรเยอะแยะ ให้มัน เยิ้มเยิ้มสิเยิ้มเยิ้มเยิ้ม โอเคครับ ผมตักไอติมนี่ใช้ฝีมือล้วนๆปั้นด้วยช้อนซุปแล้วเนี่ย โปะตรงกลางเลยคุณผู้ชมอันนี้ผมงกผมให้น้อย พร้อมแล้วครับ เฟรนช์โทสต์เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลาของผม อร่อยมาก